นี่ไงฮะคันนี้ที่จะมาลองถ้ากูลองวันนี้กูเอาแบตหมดเลยนะ
ได้ครับพี่เบลจัดเต็มเลยครับ
เดี๋ยว
แบตหมด
หมดเรียบร้อย ขึ้นกระพริบเลย สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ผมอยู่ข้างนอกอีกแล้วนะฮะวันนี้ออกมาแลดเพราะว่ามีคนนัดมาลองรถนะฮะวันนี้อยากลองมอไซค์ไฟฟ้านะก็ถามไปเอ้ยมีใครมีมอไซค์ไฟฟ้าให้ลองบ้างนะฮะพอดีน้องก็เลยติดต่อเข้ามานะฮะเขาบอกพี่มาลองเลยเนี่ยพี่เนี่ยโรงงานอยู่ใกล้ๆนะครับก็มาอยู่แถวแถวสามพรานนะฮะนี่ฮะแบรนด์เดโก้นี่ เขาส่งมานี่มีหลายรุ่นนะฮะหลายแบบมากนะครับ เอา
สวัสดีครับพี่เบล
โอ้นี่ไงคนที่ชวนกูมานะครับน้องเบนครับน้องเบน
ครับผมก็เอามาให้ลอง2รุ่นนะครับพี่เบล
นี่ไงฮะคันนี้ที่จะมาลองเอาแล้วสองคันนี้มันต่างกันยังไงวะ
รุ่นนี้คือ Super Ace นะครับเป็นรุ่นมอเตอร์ 2,000 วัตต์แล้วก็นี่เป็นรุ่น Hannah มอเตอร์ 1,000 วัตต์ครับ
หมายถึงว่ามอเตอร์แล้วก็แบตเตอรี่ต่างกัน
มอเตอร์กับแบตเตอรี่ต่างกันครับแล้วก็มอเตอร์ 2,000 วัตต์ก็จะมีกำลังส่งที่แรงกว่าครับแล้วก็จะกินไฟหนักกว่าแบตเตอรี่ก็จะเป็นลูกที่ใหญ่กว่าครับ
อ๋อ อันนี้จะเป็นตัวใหญ่นะครับอันนี้ก็เป็นตัวเล็กและอันนี้วิ่งได้เท่ากันไหม
ถ้าความเร็วเท่ากันอันนี้อาจจะน้อยลงกว่านิดนึงประมาณ 10-15 กิโลครับ
ถ้าใครดูคลิปก่อนหน้านี้นะจะเห็นว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจุดหลักๆก็คือจะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่กับมอเตอร์นะถ้าเป็นพวกตระกูลไฟฟ้าทั้งหลายนะแต่ถ้าเป็นมอไซค์นี่ก็เนี่ยเขาก็จะมี2รุ่นนะครับรุ่นที่แบตเตอรี่ใหญ่กับแบตเตอรี่เล็กนะครับเห็นน้องบอกว่าเนี่ย2ตัวนี้ขายดีมาก
ใช่ครับ ขายดีที่สุดเลยครับ
คนแม่งฮิตมอไซค์ไฟฟ้าขนาดนั้นเลยวะ
ก็ในเรื่องของประหยัดด้วยครับแล้วก็ความแรงส่งนี่คือก็ไม่แพ้น้ำมันเลยครับ
น้องเขาเป็นตัวแทนขายของแบรนด์เดโก้
ใช่ครับก็ขายมาได้เกือบปีแล้วครับ
เขาบอก ขายไม่ได้เกือบปีนะครับความหล่อจะสู้แม่งไม่ได้นะแต่ความเท่กูกินขาดถ้ากูลองวันนี้กูเอาแบตหมดเลยนะ
ได้ครับพี่เอลจัดเต็มเลยครับ
เตรียมหารถยกให้กูด้วยนะแต่นี่อันนี้คือใช้อะไรก็ได้ใช้ปลั๊กไฟธรรมดา
ใช้ปลั๊กสามตาธรรมดาตามบ้านเลยครับครับผม
โอเคงั้นกูก็โล่งอย่างน้อยกูไปขอใครเขาชาร์จก็ได้
ได้ตามร้านอาหารร้านกาแฟได้หมดเลยครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาบอกวิธีการใช้งานเบื้องต้นพี่หน่อยนะฮะว่าพี่ใช้ไงบ้างเฮ้ยกุญแจอะไรเยอะแยะเนี่ย
ก็มันจะมีปุ่มล็อกกับ unlock ครับเพราะมีสัญญาณการขโมยอยู่ครับตั้งต้นแล้วก็
อ๋อ
unlock แล้วก็เสียบใช้งานได้เลยครับ
เสียบกุญแจนะฮะ
ครับผม
เรื่องให้เสียบพี่ถนัดอยู่แล้ว เสียบแม่ง
<laughs> ครับบิดขวาครับผม
แล้วบิด อ้าว
ตอนเริ่มต้นก็ถ้าดูที่หน้าปัดจะขึ้นตัว P นะครับอันนี้คือ
ตัว P
เป็นระบบ
เกียร์จอด
เกียร์จอดครับระบบ safety เพราะว่ารถมันค่อนข้างเงียบครับคนไม่รู้ว่ารถมัน
ทำงานหรือยัง
ติดหรือยังใช่ครับ
คือบิดปุ๊บพุ่งเลย
ใช่ครับเพราะมันเงียบมากครับผมก็กดตัว
ก็ฉะนั้นกด
P ประมาณวิครึ่งครับผม
ตัวคีย์วิครึ่ง
เขาจะขึ้นเลข0อันนี้ก็คือพร้อมแล้วครับผม
พร้อมแล้วนะฮะไม่เชื่อลองบิดนะครับอันนี้ตั้งเกียร์ขาตั้งคู่อยู่
ครับ ลองบิด ครับผมลองบิดได้เลยครับ
นี่ บิดปุ๊บนี่ล้อหมุนเลยฮะ บิดใหม่บิดใหม่บิดใหม่ดูดิบิดปุ๊บ พุ่งทันที พระเจ้า1 2 3นี่อะไรวะ
ก็เป็นควบคุมอัตราการปล่อยไฟครับถ้าเกียร์หนึ่งก็คือจะปล่อยไฟเท่านี้เกียร์สองก็คือปล่อยแรงขึ้นอย่างเงี้ยครับครับผมแต่ก็คือแลกกลับมากับระยะทางที่น้อยลงนะครับ
ก็คือแดกไฟมากขึ้น
ใช่ครับลองปรับเกียร์เล่นดูได้นะครับ
เดี๋ยวลองไปขี่จะลองปรับเกียร์เล่นดูนะฮะแต่ก็แลกกับไฟที่กินมากขึ้นเพราะว่าอย่าลืมว่ารถไฟฟ้าเหมือนรถยนต์ไฟฟ้ามันก็ไม่มีเกียร์นะ
ครับผม ครับ
ก็คือเหยียบมากพุ่งมากกินไฟมากตามนั้นนะฮะ
ครับผม ไม่พอครับมีปุ่มตรงนี้อีกครับ
อะไรวะ
เป็นปุ่มเทอร์โบครับ
ปุ่มเทอร์โบ
ใช่ครับกดปุ๊บพุ่งเลยครับ
ในตัดเลยเหรอ
ใช่ครับในตัดเลย
เซตโดคิดถึง
จะใช้ได้15 วิ
ไบอันโอคอนเนอร์เลยกูโอเคงั้นกดปุ่ม P ก่อน
ครับผมพีเพื่อจอดใช่ไหมครับครับผม
กด P ค้างไว้เพื่อจอดก่อนปิดเครื่อง
โอเคครับ
โอเค
ครับ
แล้วเราต้องเอาอะไรไปด้วยไหมก่อนที่เราจะออกเดินทางไอ้พวกระบบชาร์จไฟ
ก็เตรียมที่ชาร์จไฟด้วยอันนึงก็ดีครับผมเผื่อกันไว้ครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวมึงวิ่งเข้าไปเอา
A few moments later.
ปาครับพร้อม
พร้อม
ครับผม
ไอ้เฮียนี่
แบตสำรองของตัวเล็กครับ
อ๋อถ้าใหญ่ขึ้นจะเป็นแบตสามัญไม่ใช่
ไม่ใช่อันนี้เป็นที่ชาร์จของรุ่นใหญ่ครับ
ไอ้นี้ ที่ชาร์จ แล้วนี่ไปเสียบตรงไหนเนี่ย
เสียบก็ตรงนี้ได้เลยครับ
อ๋
ครับผม
อรูชาร์จอยู่นี่
ครับผม
แล้วนี่ก็เสียบ
ใช่ครับ
อ๋อปลั๊กเป็นอย่างนี้เว้ยนี่ไปสามตา
ใช่
ปลั๊กเป็นอย่างนี้เหมือนปลั๊กคอม
ใช่เหมือนคอมพิวเตอร์เลย
โอเคแล้วเราเก็บไหนได้อะ
เก็บในใต้เบาะได้เลยครับ
อ๋อ
ปึ๊บเปิด
นี่มันมีที่เก็บดีอย่างนี้ฮะ
ครับ
อ๋อนี่ USB นี่แหละไว้ชาร์จโทรศัพท์
ไว้ชาร์จโทรศัพท์ได้ครับแล้วก็
เชี่ย
หาไฟตอนกลางคืนก็ได้ครับ ครับผม
หาแฟนตอนกลางคืน
หาไฟครับ
หาไฟอ๋อนึกว่าหาแฟนโอเคเรียบร้อยอ่ะแล้วนู้นน่ะ
พร้อมครับ อันนู้นก็เปิดใต้เบาะเหมือนกันครับ ก็จะมีที่ชาร์จแล้วก็เอาแบตเสริมมาอีกตัวหนึ่งหนึ่ง
โอเค
ครับนี้ต้องแกะ
เอาไปเผื่อด้วยเพราะเราไป2คันเราไม่มีสตันนะเว้ย
ใช่ครับ กันเหนียววันนี้เอาให้หมดครับต้องลองครับ
เอาให้หมดนะบอกคำเดียว
เอาให้หมดครับ
เอาให้หมดไม่หมดไม่เลิก
ไป
โอเค
โอเค
เดี๋ยวเราพร้อมจะเดินทางแล้วนะฮะวันนี้เดี๋ยวจะไปลองความเร็วแล้วก็ไปแม่งประมาณสักไม่รู้ว่าวิ่งได้กี่โลนะ70กว่าโล
ประมาณนั้นครับขึ้นอยู่กับความเร็วแล้วก็น้ำหนักคนนะครับ
โอเคไป เดี๋ยวมาลองดูกันเดี๋ยวแต่งตัวก่อนนะ แล้วกูขี่คันไหนก่อนดีอะ
ก็ลองตัว 1,000 วัตต์ก่อนก็ได้ครับ
เอาคันเล็กก่อนนะจะได้เดี๋ยวเวลาขี่คันใหญ่จะได้ว้าว
ใช่ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวกูลองนี้ก่อนแล้วกัน เกียร์2ได้47แล้วเกียร์2 เกียร์3นี่เกียร์3 4กดเทอร์โบนะ นี่ เนี่ยกดเทอร์โบแล้ว เราขี่มา 22 กิโล
ครับ
ตอนนี้เหลืออยู่ แบตเหลืออยู่ประมาณ3ขีดนะฮะเนี่ยจริงๆแม่งบิดไปเหลือ2ขีดต่อเกียร์3เนี่ยลุ้นเหมือนกันนะเนี่ย
ต้องมารอดูกันครับ <laughs> ว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนถ้าเนี่ยแรงกว่านี้ครับต้องลองดูครับ
เดี๋ยวรอคันใหญ่บ้าง
ครับผม
เดี๋ยวคันใหญ่ไปเดี๋ยวเราจะไปพักจุดต่อไปเราจะไปวังจิรดา เดี๋ยวเราจะข้ามไปแล้วก็ออกไปทางนู้นเดี๋ยวลองดู
โอเค ได้ครับ
งั้นเดี๋ยวให้
สลับกัน
สลับกัน
โอเคครับ
เดี๋ยวสลับกันนะ2 คันนะครับเดี๋ยวไปคันนี้
อ่า แบตหมด
หมดแบตหมดนะฮะ นี่แบตหมด อันนี้คันเล็กแบตหมดก่อนแล้วนะฮะ เรียบร้อย
ครับผม
ขึ้นกระพริบเลย วิ่งไปกี่โลวะ
50 กิโลพอดีครับ
50 กิโลนี่อัดความเร็วเกียร์3มาเรื่อยๆเลยนะเทอร์โบบ้างเดี๋ยวเปลี่ยนแบตดีเอาแบตสำรองมา
ครับผม เปิดใต้เบาะ นี่แบบสำรอง
มาเดี๋ยวพี่ถือให้
ครับผมปึ๊บ
นี้ยกเวทรอไปก่อน
ครับผมแล้วก็
ปิดคัทเอาท์เดี๋ยวนะปิดคัทเอาท์ก่อน
ใช่ ตรงนี้หนึ่งแล้วมาดึงตรงนี้
อ๋ออันนี้ตัวปลั๊กชาร์จ
ใช่ครับ ตรงนี้ออกสอง
อันนี้ยกออกมาแล้ว อันนี้แบต
ใส่เข้าไป
ยกแบตไปนะนี่ใส่ยังไปในนี้ ฮึบแล้วก็เสียบปลั๊ก
เสียบเข้าไป
เอ้ยอย่างนี้พี่ถามหน่อยดิ
ครับ
อย่างนี้ใช้จนแบตหมดแบตมันจะเสื่อมไวไหม
ก็ไม่แนะนำครับก็จะทำให้มีผลกระทบต่อแบตนิดนึงครับระยะ
แบต
cycle มันจะน้อยลงกว่าการใช้งานที่แบบว่า
อ๋อ
ใช้ประมาณ 60-70% แล้วชาร์จอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับผม
แล้วปกติ ไอ้นี่แบตคือมันเกลี้ยงลูกเลยไหมหรือว่ามันยังเหลืออยู่
จริงๆแล้วยังเหลืออยู่ครับแต่ว่าเราตั้งเซตไว้ใน controller ครับให้เหลือประมาณนี้พอเพื่อที่จะไม่ไปทำลายตัวแบตมันนะครับ
เพราะว่าไอตอนที่ไปรถยนต์ไฟฟ้าเขาก็บอกเหมือนกันว่าแบตอย่างน้อยต้องเหลือประมาณสัก 15% มันจะไม่ได้หมดเหลือศูนย์
เกณฑ์ไว้
ถ้าเหลือศูนย์มันจะพังไวอ่ะพูดง่าย
จะทำให้แบตเขาเสื่อมครับ
ๆแล้วเปิดไงคัทเอาท์
แล้วก็เปิดได้เลยครับ
เปิดคัทเอาท์
นี่
นี่มันยังมีแบตสำรอง แล้วคันกูเนี่ยเดี๋ยวไปดูคันดูดีกว่า มันเหลือ72โวลต์อ่ะ ตอนนี้เราวิ่งไป50โลแล้วนะฮะ ก็ถือว่าคันนี้นี่ขี่มาแรงกว่าเยอะเดี๋ยวเปลี่ยนแบตแล้วเราไปต่อไปปลายทางแล้วเดี๋ยวจะได้สรุปทีเดียว ไป เรียบร้อยไหมไหนดูดิดูดิ
ครับ
นี่ เต็มแล้วเต็มแล้ว4ขีด เต็มเรียบร้อย
เรียบร้อย
ก็แสดงว่าถ้าแบต2ลูกแม่งก็มา100โลขับกลับได้สบายกูก็ลุ้นเหมือนกันนะเนี่ยขี่ไปก็ลุ้นไป ไป <laughs> เดี๋ยวเราลุ้นดีกว่าไปหากาแฟกินปลายทาง ตอนนี้นะอยู่ที่ปตท.ตรงวิภาวดีนะปตท.สำนักงานใหญ่นะครับนี่แวะแดกกาแฟนะเมื่อกี้ถามหน่อยว่าไอ้ที่แบตหมดเนี่ยอาการมันเป็นยังไงวะ
ก็อย่างแรกเลยคือสังเกตตัวแบตเตอรี่เนาะจะเหลือประมาณ1ขีดแล้ว1ขีดเสร็จมันก็จะเริ่มกระพริบแล้วกระพริบแล้วแล้วเสร็จแล้วรถผมก็เริ่มชะลอชะลอไว้ไม่ไหวแล้ว
คือแบบว่ามันจะแบบค่อยๆอืดเหมือนแบบเหมือนรถแบบทามิยาถ่านใกล้หมดแล้วแบบตืดๆๆๆชะลอหยุด
ใช่ครับ เหมือนจะเป็นแบบ45 25 15 10 8เนี่ยผมรู้แล้วอะไรเงี้ยครับผม
แล้วก็หยุดเลยแล้วก็บิดไม่ไปแล้ว
บิดยังไปอยู่แต่ผมว่าพอก่อนดีกว่าอันตรายเลยครับบนถนนใช่ครับ
คืออันตรายคือมันดูแบบว่าเดี๋ยวโดนรถข้ามไปแดกก่อน
ใช่ครับผม
แล้วตอนนี้เราระยะทางประมาณ50กว่าโล
55โล
55โลเนาะ55โลเนี่ยก็คือจากสามพรานแล้วเมื่อกี้เราวิ่งไปถนนอักษะขึ้นสะพานทางนี้มาอนุสาวรีย์แล้วก็เนี่ยเลี้ยวมาเลาะมาจตุจักรเจเจนะฮะแล้วก็ออกถนนวิภาวดีเลี้ยวมาปตทนะฮะไอ้คันนี้นี่จากตอนกี้เต็มเรา79โวลต์เนาะ
ครับ
ตอนนี้เราเหลือประมาณ72โวลต์
ครับ
เราใช้ไปประมาณ7โวลต์
7 โวลต์
ก็เหลืออีก7โวลต์ก็อีกครึ่งทางก็มีลุ้น
ครับ
ถ้าอย่างนั้นก็มีลุ้นประมาณสักเกือบ80กิโลได้นะฮะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูถ้ามันไม่ไหวจริงถ้ามันอืดจริงต้องแวะชาร์จว่ะ
ได้ครับ
ไปงั้นเดี๋ยวกินกาแฟเสร็จแล้วเราลุยกันต่อ
ได้ครับ
เดี๋ยวเราไปจุดที่3ตรงแถวราชพฤกษ์แล้วก็เราค่อยกลับสามพรานวันนี้ร่อนเลยนะ
ได้ครับลุยเอา
เชี่ย ไม่มีแบตแล้วเมื่อกี้จาก79เนี่ยเหลือ61โวลต์ เดี๋ยวงี้ขอเขาชาร์จ นี่ครับ จะขอซื้อไฟหน่อยได้ไหมครับ
ซื้อไฟคืออะไรฮะ
ซื้อไฟมันเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าครับผมอยากจะขอเสียบชาร์จไฟหน่อยเสียบปลั๊กธรรมดาครับแล้วก็คิดเป็นหน่วยมันกี่หน่วยนะประมาณ
2 หน่วยกว่าครับผม
2 หน่วยครับจะขอ
ชาร์จนานไหมอะฮะ
ชั่วโมงก็วิ่งกลับถึงแล้วครับผม
ชั่วโมงหนึ่งครับเอาแค่ชั่วโมงหนึ่งพอ
เอาเชิญเชิญครับ
ขอหน่อยได้ไหมฮะ
เอาเชิญ
มันไม่งั้นไม่ถึง3,000ต้องเอามาชาร์จตรงไหนได้ครับ
เดี๋ยวเข้ามาข้างในได้เลยครับ
โอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับครับ
อย่างนี้พี่คิดยังไงอะคิดตังยังไงผมให้
ใช้เยอะไหมผมไม่รู้อะฮะ
พี่
ปกติหน่วยหนึ่งการไฟฟ้า 3.5 บาทครับ
ให้ผมขอซื้อพี่20 บาท
โอ้แค่20 บาทก็วิ่งถึง3,000เลยเหรอเนี่ย
เออใช่20 บาทขอสักชั่วโมงหนึ่งอ่ะ
เอาเลยครับผม
โอ้ขอบคุณมากนะครับไป
ขั้นตอนการชาร์จแนะนำให้เสียบกับมอไซค์ก่อนครับเพื่อป้องกันการ spark อะไร
อ๋อ
ครับ
นี่ใช่ไหม เออ แล้วก็เสียบชาร์จโอ้ขอบคุณมากเลยนะครับ เนี่ย
ขั้นตอนการดูว่าติดไม่ติดก็คือดูที่กล่องได้ครับ ก็คือเป็นสีแดงก็คือชาร์จอยู่สีเขียวก็คือชาร์จเต็มแล้วครับ ครับผม
ก็สรุปนะฮะสำหรับวันนี้นะที่ลองมอไซค์ไฟฟ้าด้วยตัวเองนะเริ่มต้นจากคันนี้นะฮะที่ขี่ออกมานะครับบอกเลยว่าความเร็วมาสูงสุดนะครับเกียร์1 30นะครับเกียร์2 40 40 กว่าๆแล้วก็เกียร์3วิ่งได้สูงสุดความเร็ว60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะถ้าเทียบว่าเอาไปใช้เชิงใช้งานเนี่ย อาจจะยากนิดนึงนะอันนี้พูดแบบรู้สึกส่วนตัวเนาะเพราะว่าความเร็วมันสูงสุดแค่60คือถ้าวิ่งรอบนอกรถคาบไปแดกแน่นอนเหมาะแก่การวิ่งในเมืองวิ่งใกล้ๆนะในหมู่บ้านหรือวิ่งแบบซื้อของใช้จุกจิกจุกจิกเนี่ยแล้วบวกกับว่าระยะทางเนี่ยคันนี้ที่วิ่งได้สูงสุดเนี่ยระยะทาง50 กิโลเมตรนะฮะแล้วก็โชคดีว่าแบตเตอรี่มันสามารถเปลี่ยนได้ทันทีนะก็ไม่ต้องเสียเวลาเนาะอันนี้คือข้อดีของคันเล็กนะครับทีนี้เราไปดูคันใหญ่กันบ้าง คันใหญ่เนี่ยส่วนตัวชอบนะเพราะว่ามันใช้แล้วรู้สึกว่ามันใกล้เคียงรถน้ำมันมากที่สุดเพราะว่าความเร็วเนี่ยสูงสุดเนี่ยที่ลองบิดมาได้ประมาณ90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะแล้วก็ระยะทางคันนี้ที่วิ่งได้เนี่ยประมาณ80 กิโลเมตรต่อ1การชาร์จนะฮะแต่ข้อเสียก็คือแบตเตอรี่มันเนี่ยมันจะดึงออกมาไม่ได้ต้องชาร์จอย่างนี้อย่างเดียวชาร์จกับ station อย่างเดียวนะฮะแล้วก็ไอความรู้สึกที่ขี่แล้วมันต่างกับรถน้ำมันเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วว่าเราเคยชินกับรถน้ำมันเนาะคืออยู่รถน้ำมันนี่กูขี่ออกขวาอย่างเดียวเลยนะขี่รถไฟฟ้านี่คือใจเย็นอย่างเดียวเลยแบบความเร็วมันได้แบบไม่กระชากนะแต่ก็ความเร็วมันโอเคระดับนึงแหละแต่ต้องขี่ใจเย็นๆนิดนึงนะฮะแต่ก็ถือว่าโอเคนะอันนี้ not bad นะ90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็อันหนึ่งที่อีกก็ไม่ชินนะฮะก็เรื่องของการพอจังหวะขึ้นเนินเนาะแล้วเราแบบกำเบรกเอาไว้นะแล้วพอปล่อยเบรกนะฮะมันถึงจะเร่งได้นะฮะแต่ถ้าเรากำเบรกแบบปล่อยไม่สุดอ่ะมันเร่งไม่ออกเว้ยมันไม่ชินอ่ะมันต้องปล่อยเบรกให้สุดเท่านั้นอ่ะเวลาติดไฟแดงเงี้ยแล้วเราแบบปล่อยนิดเดียวอ่ะไม่ได้ไม่ไปแล้วก็สุดท้ายนะฮะมานี่เลยเบนนะฮะมึงในฐานะที่เป็น dealer นะครับเบนกูอยากคอมเมนต์อันหนึ่งนะ
ครับผม
กูรู้สึกว่าแบตเตอรี่มันดูยากมากเลยอ่ะ
ครับ
คือถ้าเป็นไปได้นะมึงช่วยไปบอกให้เขาแบบว่าแก้เป็นแบบว่าเฮ้ยแบตเท่านี้เหลือวิ่งอีกประมาณได้กี่กิโลมึงเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจครับผม
คือกูจะรู้ไหมว่าไอ้ที่กี่โวลต์มันจะวิ่งได้กี่โลคือการขี่รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยกูแม่งก็กังวลนะเว้ย
ครับ
พอแบตมันจะหมดคือมันจะวิ่งช้าลงใช่ไหม
ครับผมใช่
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าแม่งจะวิ่งได้อีกไกลขนาดไหนคืออย่างน้อยๆมึงบอกเป็นตัวเลขกูมาเลยว่าวิ่งได้อีกกิโลกูจะได้ทำใจกูจะได้กะ
ครับผม
วางแผนได้ถูก
ได้เลยครับครับผม
ถูกป่ะ ถ้าอย่างรถยนต์ไฟฟ้ามันยังมีบอกคำนวณเป็นระยะ อันนี้คืออยากให้ทำเนาะแล้วก็ไอเรื่องของ option นะฮะ power bank อ่ะถ้ามันมีแบบว่ามี power bank แบบว่าใส่ปุ๊บแล้วเพิ่มระยะทางได้เสียบแบตได้เนี่ยอันเนี้ยหวังว่าอาจจะมีของแต่งในอนาคตนะ
ครับผม
อันนี้เป็นคอมเมนต์นะส่วนตัวนะฮะแต่ถือว่าสำหรับรถไฟฟ้าเนี่ยพี่โอเคถ้าพี่ยอมรับไปตัวนี้
ครับผม โอเคครับ
ไอตัวนั้นอาจจะไม่ตอบโจทย์นะฮะกูทำใจไม่ได้นะรู้สึกเป็นแม่บ้านอันนี้กูทำใจได้ยอมรับได้นะฮะก็ลองไปดูฮะก็ไม่แปลกใจรุ่นนี้ขายดีสุดใช่ไหม
ได้ ขายดีที่สุดแล้วครับตอนนี้
เพราะว่ารูปโฉมมันแล้วก็การตอบสนอง performance ความเร็ว
ใช่ครับ
ก็ถือว่าใกล้เคียงเนาะแต่ที่สำคัญอีกหน่อยในอนาคตกูว่าช่วยมีเสียงเทียมเหอะขี่ในหมู่บ้านหรือขี่แบบใกล้ๆความเร็วประมาณแบบไม่เกิน30อ่ะคือไม่มีใครได้ยินเลยเสียงมันเงียบเงียบมากเงียบจนกูไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยตอนนี้เครื่องติดหรือเปล่ามึงเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจ
โอเค
โอเคครับผม
ก็เป็นว่าสำหรับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าใครดูอยู่นะก็ลองไปคิดดูนะครับเดี๋ยวกูไปจ่ายตังค์เขาก่อนนะเกรงใจเดี๋ยวใกล้จะเต็มแล้ว พี่ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวผมขอจ่ายตังค์ครับ นะฮะสองคันนะฮะคันละ20โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าอาจจะมาใช้บริการกินข้าวที่นี่ขอบคุณมาก
ขอบคุณนะครับ ได้ยินดีเลยครับผม
ขอบคุณสำหรับน้ำใจพี่มากเลยครับไม่งั้นแย่เลยก็สำหรับคลิปนี้นะฮะตั้งใจเพื่อจะให้เพื่อนๆได้เห็นว่าถ้าคิดจะซื้อหรือใช้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยจะเจอยังไงบ้างทั้งข้อดีข้อเสียนะฮะความคุ้มค่าเป็นยังไงนะฮะก็สำหรับใครนะครับมีคอมเมนต์อะไรอยากจะพูดถามอะไรก็ถามมาในคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็หวังว่าคงจะได้ไอเดียพอสมควรเนาะ ก็เดี๋ยวไว้ EP หน้านะฮะจะเอามาลองวิ่งแบบเชิงพาณิชย์ดูว่าแบบมาส่งของเลยจะเป็นเด็กส่งของดูนะฮะว่าจะช่วย save เงินขนาดไหนนะครับคุ้มขนาดไหนก็เป็นว่าเจอกันคลิปหน้าครับ